อันนี้ผมก็ได้เติมไปนะผมเนาะ ประมาณเติมไป แปดพัน คีย์นะผมเนาะ ได้มา แปดพัน คีย์เนาะเนาะ ส่วนราคาไม่บอกดีกว่าเนาะครับผมเนาะ ก็ เติมมาได้มา แปดพัน คีย์นะผมก็สุ่มไปครั้งนึงได้ปืนไอ้นี่มาผมปืนสีเขียวนะ หน้าตามันอุบาทอุบาทหน่อยครับผมเนาะ แต่นี้พอเปิดกล่องดูปุ๊บก็ได้กล่องสมบัติพิเศษนะผมก็จะมาลุ้นกันครับผม นะครับ ได้ตัวนี้ครับผมตัวอะไรไม่รู้ <laughs> กดไว้ครับผม เราไม่มีการลุ้นเนาะ อันนี้คือตูดอะไรไม่รู้ผม <laughs> กดอย่างเดียวอะ โมดูลนะผม คนเดียวผม เป็นสายฟ้านะ กดแบบรัวๆนะ เป็นลูกซองนะครับผม คนขับอีกอะโอ้โห คนขับอีกอะโอ้โห คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะผมเนาะ ก็ได้ของที่มันแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะช่างมันเถอะ ในของที่ได้มาวันนี้ครับผมนะ คนขับเอามาสามคนเลยครับผม อันนี้ก็ขอจบที่เพียงนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย